สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ Soundtiss กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการแบบว่าสังสรรค์การจับฉลากการปาร์ตี้ผ่านมาแบบหนักหน่วงมากปาร์ตี้ถึงเช้าก็คือไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยทุกคน เพราะว่าเราก็คือหลงระเริงในแสงสีเวอร์ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแนะนำครีมที่เราอะเพิ่งได้ใช้มาช่วงหลังๆเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคมากๆเพราะว่าแบรนด์เขาก็ส่งมาให้เราลองก่อนเนาะก่อนที่เราจะมา review แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแบบดีมากๆเลยอะซึ่งเราอะได้มาทั้งหมด 2 ตัวนะคะทุกคนก็คือ 2 ตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนตัวแรกนะคะก็จะเป็น NIVEA Extra Bright Super C Plus Vitamin Serum ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัว NIVEA Extra Bright C&E Vitamin Lotion เราว่าทุกคนน่ะก็คือคุ้นเคยกับครีมของ NIVEA อยู่แล้วเพราะว่าอย่างตัวเราเองก็คือใช้ตั้งแต่เด็กแล้วทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือเปิดไปในตู้ก็เจอแต่ NIVEA ไม่ว่าจะเป็นที่ฉีดจักแร้ก็นี่ของ NIVEA แล้วก่อนที่เราจะมาลอง2ตัวเนี้ยเราก็ใช้ครีมของ NIVEA อยู่เป็นตัวที่มันแบบเหมือนตัวคูอะทุกคนที่ทาแล้วมันก็จะแบบเย็นๆแล้วยิ่งอีกตัวหนึ่งที่เรารักที่สุดแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะก็จะเป็นตลับแบนๆสีน้ำเงินนะทุกคนที่เข้มข้นสุดๆอันนั้นก็คือช่วยชีวิตให้กับคนที่แบบผิวแห้งมากนั่นแหละทุกคนก็คือมันจะเป็นกล่องเล็กๆอันนั้นชอบมากแล้วก็คือชอบเอามาโบกแบบข้อศอกหัวเข่าอะไรเงี้ยคือชอบมากเราก็เลยได้มาลอง2ตัวนี้นะคะอันเนี้ยคือเขาจะเน้นในเรื่องของวิตามินซีก็คือเน้นให้ผิวอะมันมีความแบบ bright ขึ้นกระจ่างใสขึ้นอะไรเงี้ยคือทุกคนโดยส่วนตัวเราอะเราเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนผิวขาวนะคะคือจะเป็นคนที่แบบคือเราก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าผิวแทนมั้งแต่ก็ไม่ได้แทนขนาดนั้นแต่ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอะอยากจะแบบโหเปลี่ยนเป็นคนที่ผิวขาวแต่ว่าสิ่งที่เรา concern มากๆก็คือเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ความกระจ่างใสคือความกระจ่างใสมันไม่ได้เท่ากับแบบผิวขาวสว่างวาบนะทุกคนคือคำว่ากระจ่างใสมันคือการที่ผิวของเราอะมันไม่คล้ำมันมีความสว่างมันมีความแบบสดใสอะไรแบบเนี้ยซึ่งไอ้พวกความแบบผิวหมองอะไรอะส่วนหนึ่งมันก็เกิดขึ้นมาจากพวกแดดเนี่ยแหละซึ่งแดดประเทศไทยอะทุกคนมันไม่รักเราเลยมันไม่รักผิวเราเลยเพราะว่าแดดมันแรงมากแล้วเวลาที่เราโดนแดดอะผิวเราก็จะมีความแบบผิวไหม้ผิวคล้ำบางทีผิวแห้งผิวลอกอีกแสบผิวอีกคันผิวอีกอะไรเงี้ยก็คือบอกเลยนะว่าเราผ่านมาหมดแล้วเคยขนาดที่ต้องไปหาหมอเพราะว่าแสบผิวแล้วก็คันมากไม่หยุดเป็นเดือนเกาจะเป็นแผลจนช้ำเลือดช้ำหนองของจริง <laughs> นั่นแหละไปหาหมอมาแล้วนะคะทุกคนผ่านมาแล้วนะนั่นแหละมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนน่ะ concern เรื่องการดูแลผิวแล้วก็หมั่นทาครีมให้สม่ำเสมอนะคะเพราะว่ามันไม่ได้แค่การแบบผิวคล้ำใดๆนะคือมันคือการแบบผิวคันแล้วก็ผิวแห้งแล้วผิวแพ้แล้วก็ต้องไปหาหมอเสียเงินอีกอะไรอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีละตัวนะคะตัวแรกจะเป็นสีเหลืองอันนี้เลยนะคะอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆของตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเขามีกันแดดเนาะแล้วก็มันใช้ง่ายมากทุกคนอะตัวแรกนะคะจะเป็น NIVEA Extra Bright Super C Plus Vitamin Serum ตัวนี้เขาจะมี SPF 50 PA บวกบวกบวกสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือเขามีกันแดดแล้วก็ เคยลองทาครีมที่มันมีกันแดดในตัวนะคะทาแล้วเหนียวมากคือแบบทาแล้วแบบเป็นคราบสีขาวที่ผิวอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยเกลี่ยง่ายแล้วไม่เป็นคราบเลยทุกคนตัวนี้นะคะช่วยกู้ผิวด้วยวิตามินซีมากถึง50เท่าตัวเนี้ยช่วยปกป้องผิวของเราจากแสงแดดได้ดีมากๆนะคะก็คือมันจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นเพราะว่าแดดมันทำร้ายเราไม่ได้แล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆจะบอกว่าเหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาผิวมากนะคะแต่ว่าก็คือแบบชอบบำรุงชอบทากันแดดอะไรแบบเนี้ยก็คือทาได้ทุกวันเลยนะคะไม่เหนอะหนะผิวเลยคือทาแล้วซึมเลยแต่ซึมแล้วอ่ะยังมีความทิ้งความชุ่มชื้นไว้กับผิวอยู่คือมันจะไม่ได้แบบซึมแล้วหายไปเลยฉันเหมือนไม่ได้ทา <laughs> มันทาน้ำเปล่าอะไรแบบเนี้ยไม่คือชุ่มชื้นแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแถมยังกันแดดอีกเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นเนื้อเซรั่มทุกคนมันก็เลยทำให้เนื้อมันไม่ได้หนักมากแล้วมันซึมง่ายก็เลยไม่เหนอะหนะผิวนั่นเองนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นสีส้มอันนี้นะคะอันนี้ชื่อว่า NIVEA Extra Bright C&E Vitamin Lotion อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิตามิน E เพิ่มขึ้นมานะคะก็คือสำหรับคนที่แบบ C ไม่พอฉันต้องมี E ด้วยคือตัวนี้พอมันเพิ่มวิตามิน E มามันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราอะชุ่มชื้นขึ้นนะคะคือผิวกลับมาใสเด้งได้ภายใน7วันเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งส่วนตัวชอบใช้สูตรนี้มากเพราะว่าตัวเราเองมีปัญหาผิวไม่กระจ่างใสแล้วก็ค่อนข้างแห้งนะคะตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยความแตกต่างของ2ตัวนี้นะคะคือเรารู้สึกว่าอันนี้ก็คือมันได้ความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวนี้ก็คือกันแดดแบบสุดๆแบบสะบัดไปเลยนะคะแต่ว่าจริงๆตัวนี้ก็มีแบบ UV filter นะยังมีความแบบสามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้อยู่นะแต่ว่าตัวนี้ก็คือชัดเจนซึ่งส่วนตัวแล้วฉันใช้ทั้ง2ตัวเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือจะใช้เป็นช่วงเช้านะคะส่วนอันนี้ก็จะใช้เป็นแบบช่วงกลางคืนก็คือเราอะใช้แบบดูโอไปเลยซึ่งเราอะนะก็จะมาทดลองให้ทุกคนดูใน7วันนะคะว่าใช้ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ก็คือเราอะได้ทำการทดลอง 7 วันไปแล้วแต่ขอสารภาพเลยว่าเนี่ยมันเกินมา 7 วันมานานมากๆแล้วเพราะว่าคลิปที่เราถ่าย insert ทุกคนมันเป็นการเก็บผลภายใน 7 วันแล้วก็เห็น before after ใช่ปะแต่จนถึงวันนี้กว่าจะได้ถ่ายเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้วหลายสัปดาห์นะคะซึ่งจะบอกว่าแบบโหมันดีมากๆเลยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าใช้แล้วอะมันทำให้ผิวของเราอะสว่างขึ้นจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็แบบไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่เราก็ไม่ทากันแดดเลยคือเราอะเป็นคนที่อยู่ในแบบกรุงเทพอะถ้าอยู่ในกรุงเทพนะจะไม่ทากันแดดตัวเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหนอะหนะแล้วมันก็เป็นคราบแบบขี้เกียจนะฮะแต่ว่าพอใช้ตัวเนี้ยก็คือด้วยความที่มันทาง่ายม มากๆแล้วมันก็ไม่เป็นคราบแถมมีกันแดดในตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองใช้ตัวนี้ละกันเป็นตอนกลางวันอะไรเงี้ยก็คือทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่ได้สนใจอะไรอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ทาตอนคืนทาไปเรื่อยพอผ่านมาทุกคนมันสัมผัสได้เลยนะว่าผิวเราอะมันจะมีความแบบเหมือนมันสว่างขึ้นอะคือมันไม่ได้แบบโหฉันแบบ7วันปุ๊บผิวขาวเลยคือผิวเปลี่ยนไปแบบสีเฉดสีผิวอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องลงรองพื้นสีเดิมไม่ใช่คือมันจะมีความแบบเหมือนผิวเรา มันมีออร่าขึ้นมันมีความสว่างขึ้นมันมีความแบบไม่โทรมผิวที่เคยไหม้แดดอะไรเงี้ยก็เริ่มกลับมาสม่ำเสมอขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกทุกคนด้วยว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่ว่าแบบใช้วันเว้นวันหรือว่าใช้แบบดาละครั้งอะไรเงี้ยไม่ได้นะคือส่วนตัวเรารู้สึกว่าการทาครีมที่ตัวควรที่จะทาเป็นประจำทุกวันทั้งเช้าแล้วก็ทั้งเย็นด้วยนะคะนั่นแหละทุกคนก็แนะนำเลยนะคะสำหรับ2ตัวนี้เนาะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้2อันเลยก็ไม่ติดเพราะว่าส่วนตัวเราก็ใช้2อันคือโดยปกติเป็นคนที่ทาครีมตอนเช้ากับตอนคืนคนละตัวกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าในตอนกลางวันเนี่ยเราไม่ได้ต้องการความชุ่มชื้นขนาดนั้นแต่ว่าช่วงเวลาก่อนนอนเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการ reboost ผิวได้ดีก็เลยจะชอบใช้อะไรที่มันแบบชุ่มชื้นโบกไปตอนกลางคืนเลยนะจ๊ะ โอเคทุกคนคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะเป็นการมาป้ายยาเป็นการลองให้ทุกคนดูนั่นเองนะจ๊ะก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าใครที่เคยได้ลองหรือว่าแบบได้ลองตัวนี้หรืออยากจะไปซื้อยังไงอะไรยังไงก็คือมาเมาส์กันได้นะคะหรือว่ามาร่วมกัน review ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะว่าคนอื่นใช้แล้วมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบคนที่เขาใช้คนอื่นเนี่ยเขาใช้แล้วได้ผลดีเหมือนเราหรือเปล่ามาเมาส์กันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า